สวัสดีครับ มาเจอกันเช้าๆ งานเมื่อคืน ตัวนี้เป็นงานจั่วขังไก่ครับ ที่เดียว <laughs> ที่นี่ที่เดียว เปิดง่ายครับ เปิดสะดวก เหมาะทำคอกผสม ขังไก่หนุ่ม ไก่กระทงได้หมดครับ เข้าง่ายครับ เข้าง่าย สบาย เข้าจับไก่ง่าย แข็งแรงครับ แข็งแรงนะฮะ ดึงตะข่ายแล้วไม่โยกไม่คลอนเลย งานทำเมื่อคืนครับ วันนี้ไปส่งลูกค้า ประกอบก็ง่ายครับ ก็เหล็กสวมเข้าไป ผมจะเขียนในเป็นนัมเบอร์ไว้ให้ แล้วก็มีสกรูยึดแข็งแรงครับ มีกลอนให้ เปิดเข้าออกสบาย มีที่จับให้แข็งแรงครับ สนใจก็ทักมาแล้วนะฮะ ตัวนี้จะกว้าง ตัวนี้จะเป็นตัวสูง กว้างอยู่ที่เมตร 50 ความกว้างจากตรงนี้ไปตรงนี้เมตร 50ครับ ส่วนความสูงจากตรงเนี้ยขึ้นมาตรงเนี้ย 1 เมตร ก็สูงรวมจากข้างล่างตรงนี้ครับ พื้นจนถึงปื๊ดปลายจั่วนะอยู่ที่เมตร 60 สบายครับ ไม่ต้องทำโรงเรือนให้วุ่นวาย ได้ไปมุงจากใส่ไก่สบายเรียงระเบียบเป็นเรียบร้อยครับ สนใจสั่งได้ครับ รวมส่งคู่ละ 3,200 โอ้ยไม่ต้องทำให้เสียเวลาช่างจัดให้ โอเคครับ ขอบคุณครับ